เนี่ยการเจ็บป่วยป่วยไข้เนี่ยมีแต่ความทุกข์ตลอดกาลตัวใครตัวมันต้องประสบเอาเองเนี่ยเนี่ยอาตมาเนี่ยป่วยมาตลอดเวลาการ แต่ก็ต้องทน ใช้กรรมฐานเป็นอารมณ์ สติปัฏฐานสี่ขันธ์ห้ารูปนามเป็นอารมณ์ตั้งสติอารมณ์ไว้ แล้วมันสามารถจะสู้กับกองทุกข์นานาประการได้ บักินกะทุกข์ ก็คือโศกเศร้าเจ็บป่วยเป็นต้นโศกเศร้าเสียใจ ปริเทวนาการไปเอาเรื่องคนอื่นมาทุกข์และโศกเศร้าแทนเขาเป็นไปไม่ได้เลยอย่าไปเอาอย่างนั้นปกิณกะทุกข์ทุกจรนอกประเด็นเอามาไว้ในตัวเอง โศกเศร้าเสียใจปริเทวนาการตลอดรายการไหนเลยเล่าโยมจะมีความสุขเล่า นิพพัทธทุกข์หนาวร้อนหิวละหายเป็นต้นบางคนมักกินมักได้ ก็เป็นทุกข์ กูไม่มีนั่นกินกูมีแน่นั่นกินมีแต่ทุกข์ เนี่ยหนาวมากเกินไปร้อนมากเกินไปไม่ต้องทำงานไม่ต้องสร้างความดีหิวละหายเกินไปเป็นต้นนี่เรียกว่านิพัทธทุกข์ เกิดทุกข์แล้ว ถ้าเรามีสติดีเราจะไม่มีความทุกข์เลยหิวละหายแต่ประการใดแล้วจะอดทนต่อไป มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้นี่กรรมฐานพยาธิทุกข์ทุกข์เกิดตามร่างกาย ร่างกายเป็นโรค ภาวะไม่สู่ความเป็นปกติมันก็มีแต่ความทุกข์ ถ้าเรามีกรรมฐานดีแล้วความทุกข์ในร่างกายมันก็หายไปนะ มันก็หายออกไปได้ขอให้ทำให้ถึง โยมอย่ามาพูดว่าอาตมาเลยโยมยังไม่ถึงขั้นดียังดีไม่พอนะ ยังไม่ทันถึงตัวพอยังไม่ดี มันก็ต้องทำไปก่อนสิกว่าจะถึงขั้นนี้ถึงจะดีพอนะ สัตว์สันตาปทุกข์ทุกข์เกิดจากกิเลสเผาผลาญเกิดจากโลภะ เกิดจากโทสะเกิดจากโมหะมันเผาผลาญมันไฟเผาหัวใจ ตลอดรายการถ้าเรามีสติปัฏฐานสี่ใช่ ทุกเอ้ยทุกหนอ มันทุกข์จากจิตใจของข้าพเจ้าเหลือเกินคือโลภะอยากได้ของเขา แต่เสียเพราะไม่เอาด้วยมันเป็นทุกข์ โทสะโมโห โกรธาไว้ในใจเป็นบาปเป็นกรรมแก่ตัวเองนะ แล้วมันเผาจิตใจให้ร้อนรนทนไม่ไหวมีแต่ความทุกข์นานาประการแถมกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็เป็นทุกข์ จากกิเลสเผาผลาญ อย่างนี้แหละหนอ เราไปโกรธเขาทำไมกระทั่งที่เขาไม่รู้ตัวเราโกรธเขาเขาก็สบายแต่เราเป็นคนลำบากเรามีทุกข์เราเป็นบาปในใจเรียกว่ากิเลสเผาผลาญใช่ไหม โมหะเผาผลาญคือคนไร้ปัญญา สอนกรรมฐานเขาก็ไม่เอาด้วย จะเอาแต่นิสัยของตัวเองออกมาใช้ เลยกลายเป็นคนที่กิเลสเผาผลาญหาปัญญาไม่ได้เลยมีลูกก็โง่หมดทั้งทั้งครอบครัว โง่ตลอดเลยการเพราะไอ้พ่อแม่มันโง่ มันมีโมหะ ไม่ยอมรับฟังใครทั้งนั้นใครจะแนะนำยังไงก็ไม่เอานี่กิเลสเผาผลาญใช่ไหมมีแต่ความทุกข์ตลอดรายการมีปากับทุกข์ทุกข์เกิดจาก ผลบาปกรรมที่ตนทำไว้ ได้แต่ตัวอาตมามาหมดแล้วนี่เนี่ย เกิดจากวิบากกรรมที่เราทำไว้หักคอนก ตกปลาเผาเต่า แล้วเอาข้าวไปให้พระเอาไปกินซะเอง เราก็มีทุกข์ติดตามมาทันทีเป็นเปรตตลอดห้าสิบสองวัน ปากจูกินอะไรไม่ได้เลยนะ นี่แหละเราก็มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความยากมีแต่ความลำบากขอให้บำบัดทุกข์ ด้วยการเจริญพระกรรมฐานมีสติสัมปชัญญะทุกขณะได้ไหมบางคนโง่ยิ่งทำยิ่งโง่ยิ่งทำยิ่งโง่เพราะเหตุใดเพราะขาดสติ ทำกรรมฐานขาดสติ ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นเลยแค่ตั้งสติไว้แค่ห้านาทีเรายังตั้งกันไม่ได้ แล้วโยมจะไปเอาสวรรค์นิพพานตรงไหนแต่สมบัติมนุษย์เราก็ยังไม่มีแล้วจะไปเอาเรื่องอื่นที่ไหนเล่าขอฝากไว้นี่ทุกข์เกิดจากบาปกรรม อาตมานี่มีทุกข์มาเรื่อยเลย รถตกเหวที่แม่สอดสามสิบกว่าปีมาแล้ว รถพังหมดทั้งคันอาตมาต้องไต่เหวขึ้นมาเลยนี่ทุกข์ทรมานที่สุด เนี่ยเกิดทุกข์ของเราเองบาปกรรมเกิดจากเรากระทำเอง ไม่ใช่คนอื่นมาทำให้เราแต่ประการใดขอโยมได้ทราบนัยยะดังกล่าวมา สหคตาทุกข์ทุกข์เกิดจากโลกกระทำ อย่าไปหลงโลกหลงธรรม หลงกิจกรรมที่ไร้สาระนินทาสรรเสริญ นินทาสรรเสริญอย่าไปสนใจ ขอประทานโทษโยมถ้าเขาด่าเราวันนี้มากวันนั้นได้กำไร ตั้งสติเอากำไรให้ได้วันไหนเขายกยอปอป้านเราสรรเสริญเราวันนั้นขาดทุนอย่างย่อยยับ ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเหมือนโยมเป็นพ่อค้าแม่ค้าคิดขาดทุนไว้ก่อน แล้วหาทางแก้ไขโยมต้องได้กำไร โยมเป็นแม่ทัพคิดชนะเขาต้องแพ้ นี่ตรงนี้เป็นรับสมองนะ ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเนี่ยโลกธรรมอย่าหวั่นไหวเลย อย่าไปเชื่อโลกธรรมเขาสรรเสริญนินเขาสรรเสริญหน่อยก็กูกระดก แล้วเขา ว่าหน่อยก็โมโหโทโสเป็นต้น อย่า สนใจโลกธรรมอันนี้ใครจะสรรเสริญนินทายังไงว่าเราดีเราก็ไม่ดีตามปากมันพูด มันว่าเราเป็นคนชั่ว เราก็ไม่ชั่วตามปากมันพูดอย่าไปสน ใครว่าไงก็ช่างเรื่องของเขา โลกธรรมหวั่นไหว อยู่ตลอดเวลาถ้าโยมเจริญกรรมฐานได้ โยมจะไม่หวั่นไหวในโลกธรรม อาหารและปริเยตที่ทุกข์ทุกเกิดจากการเลี้ยงชีพ การประกอบอาชีพการงานมีแต่ความทุกข์ ด้วยเหตุใด เพราะว่าอาชีพนั้นไม่ถูกต้องกับจริตของตน ค้าขายโดยที่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นขายสัตว์แต่ก็ไปฆ่าเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างข้อเดียวนะ นี่เป็นทุกข์ทางนั้นอาชีพอาชีพดีมีปัญญาจะไม่มีทุกข์เลยให้มันเข้ากับหลักปฏิบัติของเราเราถนัดการฆ่าอย่างไรก็เอาอย่างนั้น อย่าไปก้าวก่ายให้มันเกินไปทำให้เกิดมีทุกข์ในการเลี้ยงชีพแต่ประการใดวิวาทมูลกทุกข์ทุกข์เกิดจากการหนักใจ ถ้าเราหนักอกหนักใจนะเอาของคนอื่นมาหนักแล้วมันมีแต่ความทุกข์ อย่าหนักอกหนักใจเลยให้เบาใจเสียให้มีสติสัมปชัญญะ ตลอดเลยการ ทุกข์ของขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีแต่ความทุกข์ ตลอดทุกข์เกิดจากขันธ์ห้านั้นถ้าเราเจริญกรรมฐานรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือรูปกับนามกายกับจิต ปฏิบัติไว้รับรองทุกข์ของขันธ์ห้าก็จะหายไป เหลือแต่นามธรรมจิตมันก็ดี ไม่มีทุกข์นี่แหละขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ทั้งนั้น โลกก็เป็นทุกข์มันเปลี่ยนแปลงได้ เวทนาก็เป็นทุกข์เพราะมันปวดทนไม่ได้สังขารปรุงแต่งมันก็ปวดอย่างนี้แหละหนอเรากำหนดปวดได้มันก็หายไป จะได้ไม่มีทุกข์ต่อขันธ์ห้านี้ เวทนาสัญญาคือความจำ มันก็เป็นทุกข์เราจำไม่ดีมาก็เป็นทุกข์จำดีๆมีสติปัญญามันก็เป็นความสุขไปจำไอ้เรื่องเร็วๆของเขามาในสัญญาก็เรียกว่าสัญญาในขันธ์ห้าเหมือนกัน อย่าไปจำไอ้ความเร็วของเขาใครเข้ามาไว้ในสมองเลย ตรงมีสัญญาความจำได้ไม่รู้ที่ดีเถิด โยมจะประเสริฐเป็นความสุขออกมาอย่างนี้เป็นต้น นี่นี่ความหมายมีมากมายเหลือเกิน เนี่ยอาตมาเนี่ยเกิดทุกข์ เป็นมาหลายครั้งหลายคราวแล้ว ตั้งแต่ไปยุโรปมาก็ยังไม่หายดี ก็เราสร้างเวรสร้างกรรมเราไม่เรายอมรับ ที่เราสร้างเวรยิงนกตกปลาต้มเต่าก็ยังมีกรรมอยู่ทุกวันนี้ ต้องใช้หนี้เขาทั้งนั้นไม่ใช่ว่าไม่ใช้ ไม่ใช่ทำกรรมฐานแล้วก็เลิกว่าเป็นหนี้กันเลยไม่ใช่ แต่ก็เรารู้เรารู้จริงก็ต้องยอมรับกรรมที่เราทำไว้ เราจะไม่ปฏิเสธทุกข้อหายอมรับใช้กรรมที่ทำไว้อยู่ตนเอง เนี่ยอาตมาทำกรรมมามากเนี่ยแต่ชีวิตเราคงไม่สิ้นหวังมามาได้กรรมฐานประจำจิตประจำใจของเราแก้ไขทุกข์ ถึงบรมสุขจนได้ในอนาคตวันข้างหน้าอีกยาวนาน เราอาจจะถึงที่หมายอันนั้นในวันหนึ่งข้างหน้า ญาติโยมมานั่งกรรมฐานก็หมั่นแผ่เมตตามีเมตตาเป็นอันดับแรก อันดับสองแก้ไขทุกข์อันนี้ที่ได้ชี้แจงแสดงมาได้ผล มันทุกอกทุกใจ หนักอกหนักใจอย่าเอามาเอาหนักไว้ในใจอย่ามาทุกข์ใจเลย ตั้งสติอารมณ์ไว้แก้ไขทุกข์ได้ มันมีทุกข์อะไรเรื่องลูกไม่เรียนหนังสือโยมก็แผ่เมตตาให้เขาเดี๋ยวเขาก็จะเรียนได้อย่างที่มีตัวอย่างในวัดนี้ ทุกข์เรื่องสามีไม่เอาเหนือเอาใต้ นะเจ้าชู้มั่งอะไรบ้างอย่าไปสนใจเอาทุกข์ผัวมาไว้ในใจทำไม เราก็แก้ให้เขาโดยแผ่เมตตาสามีใช่ให้เขามีความสุขความเจริญหันมุมมอง และแง่มุมกลับ มันจะทำให้เกิดความสุขในครอบครัวได้อย่าไปทะเลาะวิวาทกันเลยอย่าจะไล่ไปสีกัน มันจะเกิดความทุกข์หนักผสมทุกข์มากขึ้นเลยก็เก็บความทุกข์ไว้ให้ลูกต่อไปเป็นกฎแห่งกรรมนะ เนี่ยเขาทำได้ผลส่วนมากเป็นคริสต์ ไม่ใช่พุทธซะแล้ว น่าเสียดายเหมือนกัน และพูดถึงเรื่องบุญบ้าง การกระทำที่จัดเป็นบุญมีอะไรบ้าง บางทีว่าใจเป็นบุญ อย่าใจเป็นบาปนี่สรุปเหลือหนึ่ง บุญคือความสุขทุกคนต้องการ อย่างนี้ แล้วก็บุญนั่นที่จะทำจัดเป็นบุญมีอยู่หลายประการในการการบริจาคการให้ทั้งวัตถุทั้งความรู้ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน ถึงจะเป็นบุญ การรักษาศีลคืองดเว้นจากการทำความชั่วต่างๆถึงจะเป็นบุญ การเจริญภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่ แล้วเพื่ออบรมจิตให้มั่นคง ทำให้มีสติสัมปชัญญะมั่นคงถาวรในความดีอันนี้นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนา การอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้หลักผู้ใหญ่ วันตะโกปฏิวันทนางปูชโกและปเตปูชังไหว้โดยการรับวานไหว้ตอบ บูชาในท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะได้การสรรเสริญเจริญพรนับว่าเป็นการกราบไหว้บูชาเป็นบุญ เป็นบุญกุศลอาตมาจึงสอนเด็กให้ไหว้กราบพ่อแม่อย่าเถียงพ่อแม่ กราบไหว้ครูอาจารย์อย่าเถียงครูอาจารย์อย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นบุญ แน่ๆอันนี้ชัดเจนการช่วยขวนขวายในการทำความดีของผู้อื่นนับว่าเป็นบุญ ช่วยขวนขวาย ว่าในการทำความดีของผู้อื่น นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลการแผ่ส่วนบุญหรืออุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้อื่นเช่นเจริญกรรมฐานเสร็จแล้วนะแผ่ส่วนบุญไป เราจะให้ใครก็เอาไปนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเรา เราไม่รู้จักจะแผ่ให้ใครเลยอุทิศให้ใคร จะเป็นบุญได้อย่างไร นี่เรื่องจริง แน่นอนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอาตมาไม่ได้เอามาเองนะ นี่คำสอนของพระพุทธเจ้าการแผ่ส่วนบุญที่เรามีความสุขแล้ว แล้วก็แผ่ส่วนบุญอุทิศส่วนกุศลบุญไปให้แก่ผู้อื่นนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราเองโดยเฉพาะ การชื่นชมยินดี ต่อการทำความดีของผู้อื่น เห็นผู้อื่นทำดีแล้วจงชื่นชม อย่าไปอิจฉาเขา ถ้าอิจฉาเขาเป็นบาปนี่นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราชื่นชมยินดีนี่ต่อการทำความดีของผู้อื่น เป็นประโยชน์แก่โยมเอง การฟังเทศน์ ฟังสิ่งที่ ฟังสิ่งที่มีคติธรรม ฟังเรื่องปฏิบัติธรรม จะเป็นบุญเป็นกุศล ไม่ใช่มาฟังแล้วไม่ทำเลยจะเป็นบาปไม่เป็นบุญเป็นกุศล การเทศการสอนการชี้แจงให้ทำความดีก็เป็นบุญเช่นครูบาอาจารย์ ชี้แจงให้เขาทำความดีกัน สอนเขาให้ปฏิบัติธรรมกัน นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลของครูบาอาจารย์ที่ไม่หวังผลตอบแทนแต่ประการใด การตั้งความคิดเห็น การตั้งความคิดเห็น ให้ตรงตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นับว่าเป็นบุญ เป็นกุศลอย่างมหาศาลขอฝากญาติโยมไว้ในวันนี้เช่นเดียวกัน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะวันพระสุดท้าย ของสิ้นเดือน สิบสี่ค่ำจาตุตโสแล้ว ขอให้สิ้นไปด้วยความทุกข์ ขอให้ประสบความสุข ต่อไปในโอกาสข้างหน้านี้อย่าเอาความทุกข์มาไว้ในใจอีกเลยขอให้เอาออกไปในคามสิ้นเดือน เดือนดับ พระจันทร์จะไม่ส่องแสงในวันนี้หมดดวงแล้ว หมดดวงแล้ว มันรับเหลี่ยมโลกไปแล้ว มันจะมีมืดทั้งกลางคืนกลางวัน คือสิ้นเดือนจะไม่เห็นพระจันทร์ส่องแสงขึ้นในท้องฟ้าแต่ประการใด เดือนข้างขึ้นเดือนหงายข้างแรมเดือนมืด ของเรานี้ก็มีทั้งข้างขึ้นข้างแรม มีทั้งกลางวันกลางคืนมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย มีทั้งความทุกข์มีทั้งความสุขมีทั้งความสนุก ในสังคมมีทั้งความเสียใจ เสียใจเศร้าใจและโศกใจ ปริเทวนาการเอาความเสียใจมาไว้ในใจตายไปนรก หาความสุขไม่ได้เลยขออนุโมทนาสาธุการบุญ ขอให้โยมเจริญกรรมฐานตั้งใจทำจริงๆหน่อยได้ไหม อาตมาอยู่ที่กุฏิก็รู้ทำจริงไม่จริง น้อยคนที่ตั้งใจมา อีกหลายคนไม่ได้ตั้งใจมาเลยตั้งใจมาหาเรื่องกัน เนี่ยขอฝากไว้ด้วยใครมีของมีค่าอย่ามานะ ไอ้ที่มันหายหายกันบ่อยๆไม่ใช่คนที่อื่นมาเอาหรอก บางคนเนี่ยรูปร่างสวยๆเป็นสาว มาด้วยกันสามสี่คนนอนห้องเดียวกันของหายเนี่ย ถ้าคนอื่นจะเอาไปนะ ก็ไม่ว่าอะไรกันอย่าเอาเงินทองมามากมายก่ายกอง เอามาฝากไว้ก่อนแต่สนิมพิมพาพรก็ดีไม่ใช่ไม่ดีอย่าเอามาตอนปฏิบัติธรรม เดี๋ยวมันหายไปแล้วเลยทำปฏิบัติไม่ได้ จิตใจยังไม่ถึงขั้น เลยก็เสียดายของเลยปฏิบัติไม่ได้กันเลย ขอฝากไว้เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลหรือเป็นบาปอย่างไร ไม่ต้องอะไรมาแล้ว เรามาออกจากท้องแม่มาอย่างนั้นมีแต่ตัวเอง จิตประภัสสรขอให้จิตกลับไปประภัสสรเหมือนเดิม อย่ามาคลุกคลีกับธุลีฝุ่นละอองความเป็นบาปเป็นกรรมให้แก่ตัวเองอีกต่อไปเลย วันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ใคร่ธรรม ผู้ปฏิบัติกรรมฐานเพื่อต้องการสอนตัวเอง เพื่อต้องการชี้แนวตัวเอง ต้องการจะมีธรรมะประกอบกิจการหน้าที่ของตนด้วยตนเอง เดินทางต่อไปให้มันถูกต้อง เราจะไม่ผิดพ้องหมองใจจะไม่มีทุกข์ในใจต่อไป จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรสืบไปณบัดนี้ ขอทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขาภละ ปฏิภาณสารสมบัติ นึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมมาตรปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทิน เมื่อธรรมะอาพาธหนักก็ต้องทน นี่แหละญาติโยมทั้งหลายเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่แหละคนเราไม่เห็นความทุกข์ของตัวเองไปเห็นความสุขความทุกข์คนอื่นทำไมล่ะ ตัวเรามีทุกข์อยู่มากมายก็ไม่หมายความจะแก้ทุกข์ให้แก่ตัวเอง จะไปแก้ทุกข์ให้คนอื่นน่ะใช่วิสัยนักปราชญ์ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมาชัดเจนนะไม่ต้องสงสัย ในคำสอนของพระองค์แล้ว คนที่สงสัยต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์น่ะเป็นคนไร้สาระ ท่านสอนชัดเจนแล้ว สอนชัด ทั้งนามธรรมให้เห็นเป็นรูปธรรม แล้วนั้นก็ยังเอาไม่ได้ ยังไม่มีความเข้าใจมานั่งกรรมฐานกันก็ไม่ได้ตั้งใจเลยก็ไม่ได้อะไร เสียเวลาโยมหน่อย เนี่ยอาตมาก็รวมไว้ บาทสองบาท ถวายพระกุศลในหลวงทุกวัน ถึงวันที่เก้าสวดธรรมจักรแม้แต่สตางค์เดียวใครถวายอาตมาเป็นส่วนตัวจะถวายในหลวงให้หมด ทุนชัยพัฒนาของท่าน ที่ไปพัฒนาประเทศชาติ ก็ต้องไปถวายท่านในได้ไว้สี่แสนกว่าบาทแล้ว คนละสตางค์สองสตางค์เนี่ย คนละบาทสองบาทถวายเป็นส่วนตัวในวันที่เก้า ต้นเดือน จะถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ไปพัฒนาประเทศชาติท่านจึงตั้งชื่อว่า กองทุน มูลนิธิ ชัยพัฒนา มีชัยชนะด้วยการพัฒนาแต่คนไหนไม่พัฒนาแล้วคนนั้นไม่มีชัยแล้ว ชนะหรอกแพ้ตลอดกาล แพ้ตลอดกาลไม่พัฒนาตัวเอง ไม่พัฒนาสังคมแล้วไหนเลยแล้วประเทศชาติจะไปรอด นี่แหละเห็นใจในหลวงมาก ท่านไม่เห็นความเหนื่อยยากพระวรกายแต่ทางทรงประชวรก็ยังต้องใช้หัวคิด ใช้สติปัญญาช่วยประสบนิกรราษฎรทั้งหลายใช้พัฒนา อาตมาก็จะถวายท่านนี่รวมไว้ได้สี่แสนกว่าบาทเนี่ยก็จะถึงวันที่เก้า มิถุนา หรือสองพันร้อยสามสิบเก้าก็คงจะเรือนล้าน จะไปถวายท่านในรั้วในวังต่อไป แล้วก็ช่วยทุนการศึกษา ราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพไป ที่ท่านต้องราชานุเคราะห์เด็กยากไร้ยากจนชายแดนถึงเจ็ดร้อยคน เนี่ยมันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติทั้งนั้น แต่ประเทศนี่ท่านเห็นการไกลบอกหลวงพ่อคะ ได้สนทนากับท่านแล้ว ถ้าเด็กชายแดนเนี่ย มันยากไร้ยากจน ไม่มีวิชาความรู้แล้ว ไม่มีหลักฐานมันจะก่อการร้ายขึ้น เห็นด้วยเลยชัดเจนแล้วประเทศเนี่ยท่านทรงพระชนพรรษาแค่สี่สิบเท่านั้น ท่านยังช่วยเหลือประเทศชาติเช่นเดียวกัน อาตมาก็ไปร่วมกับท่านหนึ่งแสนบาท ราชานุเคราะห์ เด็กยากจน หลวงพ่อคะถ้าเด็กมันมีวิชาความรู้ขึ้น แล้วก็มันมีงานทำดีพ่อแม่มันก็รวยขึ้น ในเมื่อพ่อแม่ดีแล้วมันจะก่อกบฏต่อชาติไหม จะก่อการร้ายในสังคมไหม นี่ตรงนี้ไม่มีใครคิดเลย แต่ประการใด เนี่ยมาสองวันนี้ให้เครื่องพิมพ์ตำรวจไปเอาอย่างดีจะแค่ยาวตีบัญชีได้ใช้ไฟฟ้าเดี๋ยว ตำรวจอำเภอพรหมให้ไปเครื่องแล้วไม่ดีงบประมาณรัฐบาลไม่มี ก็ให้ไปเครื่องแล้ว ให้ไปทุนส่วนตัวนี่เอาให้ทำบุญทั่วๆโลกเลย ไปยุโรปมาเครื่องบินเขาบอกบุญช่วยเด็กยากจนทั้งโลก เทย่ามให้เลยเทหมดเลย นี่เราช่วยเด็กทั่วโลกเราจะได้มีมี บริวารทั่วโลก บริวารดีด้วยนะ บางคนเนี่ยเห็นตัวจริงๆมีเงินมีทองไม่ตามพระไปในเครื่องบินหลายองค์บอกเอาเหรียญมา เหรียญต่างประเทศเนี่ยมาทำบุญให้หมดโอ้ยจะเอาไปดูเป็นพิพิธภัณฑ์เอาตามใจ เราเทย่ามให้องค์เดียว ทำบุญกับเขา ไอ้บริษัทหรือไอ้มูลนิธิอะไรจำไม่ได้ของฝรั่ง แต่ว่าทำบุญไปหมดเลยนะเราจะได้มีญาติพี่น้องทั่วโลก มีญาติสนิทญาติสนิทมิตรสหายทั่วโลก เขาไม่ทำก็เรื่องของเขา เราก็เป็นพระภิกษุไม่มีเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะสตางค์เดียวก็ไม่มีแล้ว แต่ก็ช่วยญาติโยมสอนธรรมะธรรมโมไปเท่านั้นให้โยมพ้นทุกข์ โยมก็มาถวายอาตมาบาทสองบาทก็ไปทำให้หมด นี่บัดนี้สปอสปจ ปฐมศึกษาแห่งชาติ จังหวัดสิงห์บุรีได้งบประมาณสร้างอาคารเป็นส่วนตัวส่วนอาคารของเขาเจ็ดล้านหมดงบประมาณ ไม่มีที่จะปรับปรุงหอประชุม มาขอให้ไปแล้ววันนี้ให้ไปแล้วสามแสน สี่หมื่นบาท เสร็จ เอาไปเลย เราได้มาจากโยม โยมเขาถวายส่วนตัวสามารถทำได้ทุกๆอย่างนานาชนิดนานาบุญ เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติเอาเลยเอาไปแล้ววันนี้ไปรับไปแล้ว สามแสนสี่หมื่นบาท ที่โยมให้อาตมามานะขออนุโมทนาร่วมกันเถอะ เอาบุญร่วมกัน อย่าเห็นแก่ตัวเกินไปนักเดี๋ยวเราก็ตายจากโลกไปแล้วขอฝากไว้ นี่เราตั้งธนาคารข้าวสาร ได้ล้านกว่าแล้ว ล้านกว่าแล้วเศษเท่าไรจำไม่ได้นี่วันนี้ท่านวิชาการ ท่านเอามา เคยตั้งธนาคารน้ำกับท่าน ช่วยน้ำทั่วไปเลย ก็ทหารก็ช่วย จะตั้งโรงอุตสาหกรรมของทหารขึ้น ขายดิบขายดีมั่งมีที่สุขทหารปลดเกษียณหรือออกจากราชการกฎเกณฑ์พิธีการ สองปีจะได้มีวิชาติดตัวไป ท่านคิดการไกลมาก พลตรีสมศักดิ์แสงจันทร์เลิศพร้อมด้วยครอบครัวของท่าน ท่านก็มาบวชที่นี่ท่านมีสติปัญญาก็คือกรรมฐาน มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวคนนั้นมีปัญญา คนที่ไร้สติขาดเหตุผล ไม่มีปัญญาหรอกทำอะไรก็ทำเสียหมด ทำไม่งอกงามไม่งอกเงย แต่ประการใดทำแล้วหดหมดอะไรแต่อยากจิตใจก็ลดราคา ออกมาอย่างนี้แล้วโยมจะเอาอะไรมานั่งกรรมฐานตั้งใจหรือไม่ ไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะ ทำงานด้วยไม่ความตั้งใจถ้าทำด้วยศรัทธาตั้งใจทำต้องเสร็จ ไม่มีงานไหนที่จะเหลือวิสัยมนุษย์ แต่ทำด้วยความตั้งใจไหมเปล่า ทำเพื่อสังกตาย นึกจะทำก็ทำนึกไม่ทำก็ไม่ทำแล้วงานเนี่ยมันจะเสร็จพลันทันเวลาไหม ไม่มีโอกาสนะ เราอยู่ในโลกชั่วคราวเดี๋ยวต้องคืนของเข้าไปหมดเนี่ยของคืนเราสมบัติมนุษย์เดี๋ยวเราก็ตาย ตายไปแล้วต้องคืนให้โลกมนุษย์ ไม่มีอะไรติดไปเลยนะ ที่ติดตัวไปก็คือบุญกุศลที่เราสร้างกันเอง ประทับใจ จิตใจเราก็รู้อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปมันเป็นอย่างไร ก็สามารถจะติดดวงวิญญาณเราไปสู่สัมปริยภพ ปลาลบในภพใหม่ต่อไป อย่าหลงโลกมนุษย์นักเลย อย่าโยมบางคนแก่จะตายเหนียวแน่นไม่อยากจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์รวมทรัพย์สมบัติไว้ตายไปแล้วลูกมันก็แย่งกัน หลานมันก็แย่งกันฟ้องร้องลงศาลกันมากมายใช่หรือไม่ นี่แหละบาปเห็นชัดๆตายไปแล้วยังมีบาปติดไปไอ้ลูกหลานมันแย่งกันเก็บรวมไว้ให้มันแย่งกัน น่าจะเก็บเอาไว้ทำให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองและประโยชน์ต่อประเทศชาติ กับพระศาสนาพระมหากษัตริย์นะ ไม่มีเลยแต่ไม่ว่ากันนะแล้วแต่บุญของโยมแต่โยมมีบุญก็ทำคนที่ไร้บุญวาสนาไม่ค่อยอยากจะทำบุญไม่อยากจะมีความสุข มีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นตลอดกาลเวลาขอฝากไว้อย่างนี้นะ ในวันนี้อาตมาก็อาพาธหนักก็ต้องสนใจ แต่ก็ต้องชี้แจงแสดงไปให้เข้าใจจงได้